เขาน่าโหดมากๆเลยรู้ไว้ซะถ้าใครมามายุ่งกับเธอแล้วก็เขาจะฆ่าให้หมดเลยจะเชื่อทิ้งให้หมดเลย เขาน่ะนะจะปกป้องเธอด้วยทุกอย่างที่เขามี นี่แน่ เอามีดแทงหน้ามัน ตายซะไอ้โง่ มาแย่งที่รักเขานี่นี่ ตายซะไอ้กรวกเอ้ยน่านี่ว่าเก่งๆนักเหรอปะนี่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  มันตายแล้วมันตายแล้วที่รัก เขาฆ่ามันไปแล้วล่ะ ใช่แล้วล่ะ ไม่เขาไม่ได้ตัวแค่นี้เขาตัวใหญ่มาก เขาตัวใหญ่แบบตัวใหญ่มากเลย I am a big big dragon you know เขาตัวใหญ่มากเลย อย่ามาบังอาจหาว่าเขาตัวเล็ก แล้วเข้าใจที่เขาพูดไหม มันน่ากลัวที่สุดในสามโลกแล้ว ไม่มีใครโหดไปกว่านี้อีกแล้วจะเอามีดแทงให้ไส้ไหลเลยถ้าใครมายุ่งกับเธอแล้วก็จะเอามีดอันเนี้ยจ้วงให้ไส้แตกไปเลยคอยดู เอาว่าเขาน่ากลัวที่สุดในโลก อ้าวมือถือแบตจะหมดได้ไงเนี่ย เห็นไหมขนาดมือถือยังกลัวเขาเลยกลัวจนแบตจะหมดแล้วเนี่ยเจ็บใจชัดแป๊บ น้ำมันน้ำมัน ไม่ได้น่ารักนี่คือความโฉดระดับสิบ กะโหลกใช่นึกคำไม่ออก ทำกับข้าวได้ไหม ทำได้ เธออยากกินอะไรอ่ะเธออยากกินข้าวเหรอเขาน่ะนะรักเธอที่สุดเลยเขาจะปกป้องเธอเองเพราะฉะนั้นแล้วเขาจะเลี้ยงดูเธอด้วยเธออยากกินอะไรล่ะเธออยากกินข้าวแกงกะหรี่ไหมกินข้าวแกงกะหรี่ไหมเขามีข้าวแกงกะหรี่ด้วยนะ หรือว่าเธอหรือว่าเธออยากจะกินอะไรแบบไทยๆอย่างแบบ กินขาพะโล้ไหม หรือว่าเธออยากจะกินเป็น เจนวิท จะกินเจนวิทไหม หรือว่าเธออยากกินอะไรเผ็ดๆแบบ จุ่มตำไหม เขามีของหวานด้วยนะจะกินของหวานไหม หรือว่าหรือว่าหรือว่าที่รักอยากจะ อยากจะกินเขา กินเขาไหม เขามีวิปครีมด้วยนะ ที่รักกินเขาไหม เขาหวานนะ